ยังยังได้อยู่แต่ถ้าคาวไปแล้วเหมือนเหมือนสกายอ่ะบวกศูนย์สองรอบเลยเล่นเหมือนไม่ได้อะไรไม่ลบเลยไม่บวกด้วย
อืม
น้ำมันจะตัวมีใช่ไหมแต่แม่งกูว่าถ้าท่านหน้ามีรถเปลี่ยนดีกว่าขอเป็นกระบะเหมือนเดิมเพราะว่ารถอื่นกูอาจจะดิฟตู้อ่ะต้องเอาอ่ะ
ย้อนกลับไปเอากระบะได้ไหมเนี่ย
ไปเถอะมีได้อยู่
ไป
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ ขอขอร้องเถอะจะไม่ไม่จอบเปลี่ยนละยาวไปปักกี้รู้ว่าเร็วกว่า
ปักกี้
ยาวไป
งูว่าเร็วกว่าแต่ระเบิดง่าย
เฮ้ยระเบิดยากยิงแค่ตายก็หูกว่าจะระเบิดยิงนานมาก
คงไม่จะตายก่อนรถระเบิดเลยดิ มอไซค์
เดี๋ยวรถ แม่งสปอร์ตน่ากลัวที่หายเลย กูเอาชัวร์ผมประกบไม่รู้เจ็บแค่ไหนปั๊มแม่งเลย
ปั๊มเบอร์ เบอร์เอกหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเฮียกดผิดโอเค วง โอ้โห ห้องตาย
องว่าง องว่างเฉย
ชนนี่เลย
ต้องหักขวาต้องหักขวาว่ะ
กระบะเปลี่ยนเปลี่ยนอีกรอบนึง
อืม
กูเปิดยาวๆเลยกูไม่มีอ่ะไม่มีทำทำทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ มึงเป็นเด็ดเอาก็ได้พันพันไปกูจ่อให้อีกรอบ กูไม่เป็นกูเป็นเป็นเด็ดกูไม่มี มีกูพันแล้ว
ฟังอยู่
ยาวขับต่อ เดี๋ยวกูจอบมึงกับปั๊มเฟอร์เอ็ดแล้วกันบังคับปั๊มด้วย
อืม
ต้องใช้อ่ะแล้วกูเดี๋ยวกูใช้ด้วยถ้ากูใช้รอบนี้กูก็หมดพอดีหมดละศูนย์ศูนย์ทุกอย่าง bandage ศูนย์
ไอ้ฝ่า
แต่
ไอ้ฝ่าเออ
แต่ยาน้ำยาน้ำกูยังเหลืออยู่นะยาน้ำเหลือสองสีขาวจะเหลือสองอยู่
อืม เดี๋ยวเหมือนปลาแล้วอ่ะยาวหมดแต่เสือกไอ้สาม
ใจเย็นใจเย็นได้อยู่ปล่อยมันกิ้งไป อย่าฝืนมันเดี๋ยวแตก
อืม เหมือนปลาแย้วเดี๋ยวเหมือนปลาแย้วแย้วเหรอ ไม่เอาปลาไม่เอาไม่เอาเหมือนปลาแย้วอะเฮ้ย
ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ว่าเนี่ยต้องปั๊มว่ะปั๊มเลยเนี่ยใกล้วงละไกลมาก
ปั๊บ
กูปั๊มด้วยกูหมดแล้วนะกูศูนย์ทุกอย่าง ศูนย์ทุกอย่าง
ไอ้ฝ่ายเหมือนปลาแย้วเลย
เอาไปขึ้นขึ้นมาขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาเออกินยาน้ำตามด้วยถ้าไม่มีไม่ต้องกินแต่กูเหลืออยู่แต่กูไม่กูยังไม่ให้ไม่มีเวลาให้แล้ว
มันไม่มีเวลาเหมือนกันไม่มีเวลากินเนี่ย เหมือนปลาแย้เลยพี่อ้ำ
อ่าก็เหลือยาน้ำสองกระปุกสีขาวทั้งคู่ก็เดี๋ยวแบ่งเราเลยกระปุกถ้ารอดไปได้กูชนบ้าน
อืม
บ้านมี
ฟ้าหกยาขาวสอง
โอ้โหภูเขาสอง
สีฟ้าผมหกเลย
มีคนปะล่า เงียบกิ๊บ หลักเหลือมีปะล่า เป็นได้อยู่นี่
โง่ โง่ไปมั้ง
อ่ะดูรอบๆ
ปั๊มยาน้ำแป๊บ
ยาน้ำขอขอแบ่งหน่อยขอขอฟ้าสองกูขอกูขอเลย กูขอเลย
อืมทิ้งให้แล้ว
thank you กระสุนทองพอไหม
พอพี่พอแล้ว
นะมีร้อยสิบนัดนะให้ได้สักสามสิบเอาไหมไม่หรือไม่เอา
แปดปิดมีมีอยู่แปดปิดไม่เอา
โอเค
พอแล้วแค่นี้พอ
โอเคกูไม่รู้จะดูไหนดี
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่รู้
airdrop บง airdrop ข้างล่างเลยเว้ง
โอเค โอ้
แล้ววงอยู่นู่นอยู่บง airdrop ไปด้วยพอดีเลยด้วย
น้ำรถขับได้อืม
วงเขาหนึ่งกระป๋อง
เป็นเขานี้ เดี๋ยวให้ไป
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขอดูก่อน
เฮ้ย เสียงรถขับขับผ่าน ด้านขวา
นิ่งๆไว้นิ่งๆนิ่งๆไว้
เอาไอ้ดอกเหรอ
เดี๋ยวค่อยเช็ค
ขับไปไหนอะไม่รู้หายไปแล้ว
มังมังไปเอา airdrop
ไหนอะไอ้ดอกยังอยู่เลยไม่เห็นมีรถขับแถวไอ้ดอกเลย ด้านขวามีรถขับผ่าน
บนเขาน่าจะบนเขาน่าจะมี
ไม่รู้ไม่เห็น
ผมก็ไม่
แต่ว่ายี่สิบวิต้องขับไป mark เหลืองมันจะมีคนหรือไม่ก็ตามไม่ก็ขับทะลุเข้าไปตรงกลางก็ได้ กูขอห้าแต้มตอนเนี้ยกูขอร้อง
ผมขอได้ที่หนึ่ง
อ่า รอบนี้ใครจะขับกูหรือมึงดี ให้ตัดสินใจกูเหรอ
พี่อะไรขับพี่ขับดีกว่า เออ
ดีก็เฮี้ยแล้ว
ตั้งไม่ขออย่างเดียวอย่าปิดลบอะจบไหม
ไม่ติด ถ้ารันตอนนี้ติดลบกูให้มึงเอาเท้าตบหน้ากูเลยการันตีให้บวกอย่างน้อยหนึ่งแต้ม
อืมไม่เอาเท้าปิงอ่ะขอเย็บหมกพิงอ่ะ
โอเค เห็น เห็นคนละ ว่าไงดีวะ ว่าไงดี ว่าไงดีว่าไงดีเห็นคนเอาไงดีวะมาร์คเหลืองด้วย ฉีกขวาแม่งไม่รู้ว่ะ
ขวาไม่ปลอดภัยนะพี่
ซ้ายซ้ายซ้ายสามตัวหัวโดนอยู่นั่น
ข้างหน้า ข้างหน้ามีฟ้ายังมีอยู่แล้ว น่ะเห็นไหม
วิ่งอยู่เห็นปะ
ยิงอยู่แล้ว
แล้วบีบอย่างนี้ต้องไป อ้าว
วังเขาน่าจะมีวังเขามีมอไฟผมอยู่ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง วังเขามี วังเขามีทางขวา พี่อ้ำขวาพี่ขวา วังเขาหน้าผมเนี่ย มังเห็นละมังเห็นผมละมังเห็นผมละ
เออ
เจ็บเจ็บเจ็บ
น็อก ปั๊มยา
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ปั๊มยาก่อน มีนั่นมีเมทิกเหลืออยู่ น็อกหนึ่ง ทำได้ปะ
ฝัมฝัมอยู่ฝัมอยู่ ไอ้ฝ่ายเอ้ยคนงานงะ ไม่น็อกเลย
ยาไม่มีให้อะทำไงดีอะ
ก็พังดิ
กินอ่ะอ๋อมีบันเดดอยู่ดิพันไป
เออ เพื่อนมันงอผมก็ม็อกไอ้เหี้ยงับไงจุงจีโจงหัวกูไม่นะไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยคุณจะปั๊มยาน้ำเออ
พี่อ้ำ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น
ชุบได้วะจะได้
ยิงไปยิงไปยิงไป ก็จังมันไว้
ไม่ได้แดกกูหรอก หน้าเข้า หน้าเข้า แจมปะแจมปะ ไม่ได้วะ
เจ็บเจ็บเจ็บวังเขากินฝุ่นเจ็บมาก
โอเคโอเค โอเคกูฉีกซ้ายไป
ผมคุ้มกันอ่ะ ผมกันอยู่ผมกันอยู่
กูขึ้นให้ โอเคเล่นเลย สองตัวไม่ไหว
เล่นไงอ่ะสองตัวโอ้โหเล่นไม่ไหว
ที่สามบวกเก้าอ้าโอเค พอใจเว้ยบวกเท่าไหร่มึงต้อง มึงอาจจะน้อยกว่ากูมึงไม่ได้คิว
บวกสิบบวกสิบ
เออเนี่ยคุ้มคุ้มที่มา
สายให้ยิงยิงน็อกไม่กี้ค่าเข้าชาร์จคือตาย
ไม่กูน็อกสองกูยิงน็อกไปสองรอบตัวไม่คิวที่สุด
เออ